สวัสดีครับ วันนี้เราพามาที่โรงแรม Imperial Hotel จังหวัดสกลนครนะครับ โรงแรมดั้งเดิมนะครับของจังหวัดสกลนครนะครับ โรงแรมมีพื้นที่จอดรถกว้างขวางมากนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ ด้านในของโรงแรมนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ของ ย้อนยุคนะครับ คือโบราณนิดๆนะครับ ก็คือว่าเป็นโรงแรมเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับ ก็จะมีลาย ไม้นะครับ สวยงามนะครับ เคาน์เตอร์นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับ นักท่องเที่ยวอยู่ตลอดนะครับ เข้าไปติดต่อได้เลยนะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็นพื้นที่นะครับ ห้องพักนะครับ ก็เดินเข้าไปนะครับ ห้องผมพัก 1005 นะครับ ซึ่งอยู่ชั้น 1 นะครับ มาดูด้านในห้องนะครับ เปิดเข้าไปดูนะครับ ด้านในห้องนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ ก็กว้างพอสมควรครับ มีเตียงนอน 2 เตียงนะครับ ผมเลือก 2 เตียงนะครับ ด้านในอาจจะไม่สว่างมากนะครับ เพราะเหมาะแก่การนอนพักผ่อนนะครับ แอร์มีความเย็นนะครับ เย็นมากนะครับ ก็เสียงเงียบนะครับ ไม่ดังนะครับ มีตู้เย็นโทรทัศน์นะครับ เรียบร้อยนะครับ เตียงนะครับ เห็นด้านหน้านะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งกระจกนะครับ แล้วก็มีตู้เก็บเสื้อผ้านะครับ มีไม้แขวนเสื้อให้ด้วยนะครับ ก็มีผ้าขนหนูตามมาตรฐานห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะ สะอาดนะครับ แต่ว่าอาจจะเก่าสักนิดนึง แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มีน้ำอุ่นดีนะครับ น้ำแรงดีนะครับ ก็สะอาดอยู่นะครับ มีสบู่ให้นะครับ มีแชมพูให้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ห้องผมที่พัก 1005 นะครับ แผนผังอยู่ชั้น 1 นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็มาพักได้นะครับ ดีนะครับ แนะนำนะครับ สะดวกสบายมากครับ อิมพีเรียลสกลนคร